สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่องเม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ สวัสดีกันในช่วงต้นปีนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปีเราในปี 2567 กันนะครับ ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการของเราใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้การตอบรับนะครับ แล้วก็ให้ความไว้วางใจนะครับ กับทางเต็นท์เรามาโดยตลอดนะครับ ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ลูกค้า สั่งยอดจองรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ถือว่าได้ตามเป้าที่วางไว้นะครับ เนื่องด้วยคุณภาพแล้วก็ราคานะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เคยซื้อรถกับทางเราไปนะครับ ก็เกิดการซื้อซ้ำหรือว่าแนะนำให้ญาติๆมาซื้อต่อนะครับ ก็เลยทำให้ยอดขายของเราโตขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาอัปเดตรถที่ร้านกันนะครับณปัจจุบันเลยนะครับ ประจำวันที่ 6 นะครับ มกราคมกันนะครับ หลังๆมาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเราได้อัปเดตคลิปนะครับ เนื่องจากว่ารถที่เข้ามานะครับ ลูกค้าก็มาจองจองจองไว้เลยนะครับทำให้รถที่ร้านนะครับ มีแต่ รถคันที่ติดจองไว้เกือบจะหมดทุกคันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ เพราะว่าอัพไปก็บางทีก็มีแต่รถติดจองไว้แล้วนะครับ ลูกค้าก็อยากดูรถคันที่ไม่ได้ติดจอง ซับเป็นส่วนมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับหรือว่าใครท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เรื่อยๆนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0934737429 นะครับ 0926488897 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมรถกันนะครับ ก็มีรถใหม่ๆเข้ามาอีกหลายคันนะครับ มีเข้ามาอีกหลายรายการ ก็คันนี้นะครับก็จะเป็น Isuzu 210 นะครับ คันนี้ ได้มาไม่แพงนะครับ ก็ขายให้ไม่แพงนะครับ หัวคัสซีก็ ถ้าขึ้นกระบะเสร็จก็ประมาณน่าจะอยู่ 60 นะครับ ตัวนี้เป็นยาว 6 เมตรนะครับ หรือจะเป็นหัวคัสซีก็ประมาณ 500,000 นะครับ หรืออาจจะมีราคาตัดกันนะครับ ถ้าตัดสดก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ รถสภาพ เครื่องคัสซีดีนะครับ คัสซีสวยมากนะครับ คัสซีสภาพสวยทั้งเส้นนะครับ สภาพคัสซีสวยๆเลยนะครับ เป็น 210 รถสีบางเนื้อไม่เคยทำสีนะครับ ถ้าเอาไปก็อยากจะเก็บสีก็อยากเก็บสีให้นะครับ ตัวนี้ราคา เริ่มต้นนะครับ ถ้าหัวคัสซี 500,000 ต้นๆนะครับ ถ้าเอากระบะก็เพิ่มตามงบของเราขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ คันนี้ก็จะเป็น 120 นะครับ 120 คันนี้ลูกค้าจากสีคิ้วนะครับ สีคิ้วเมื่อวานก็เพิ่งมาวางมัดจำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้รถหายากนะครับ แล้วก็เป็นช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ คนหารถเยอะนะครับ แล้วคนที่มีรถใช้อยู่ก็ไม่ค่อยอยากขายนะครับ เพราะว่ารถบรรทุกเรานะครับ ช่วงหน้านี้นะครับ เป็นช่วงที่รถ พวกนี้ที่เราจะหาเงินได้นะครับ ก็คนที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยอยากขายนะครับ คนที่ไม่มีก็อยากจะหาซื้อรถเพิ่มก็เลยทำให้รถขาดตลาดนะครับ ช่วงนี้ นี่ก็จบไปในราคา 300,000 กว่าบาทนะครับดัมคันนี้ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่ารถผมใช้งานเองด้วยนะครับก็ยังไม่ได้ลงขายอย่างเป็นทางการนะครับดัมคันนี้ก็ราคา 360,000 บาทนะครับเฟืองท้าย F แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้มีโดยสารให้เลือกอยู่3คันนะครับคันนี้110ยาว4เมตร30นะครับคันนี้เปิดราคาไปที่ 330,000 บาทหลังคากระจกแล้วเรียบร้อยรถมีแอร์นะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเต็มคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะรถมันหลายคันนะครับคันนี้ก็ติดจองไปเป็นของลูกค้าเมืองเลยนะครับเดก้า210คันนี้ก็2เดก้า200นะครับคันนี้210ก็จากเมืองเลยเช่นกันนะครับคันนี้ลูกค้าเก่านะครับก็เกิดการแนะนำให้ญาติมาซื้ออีกเป็นคันที่2นะครับ210สภาพ เดิมๆนะครับอันนี้ก็รอต่อกระบะให้ใหม่นะครับคันนี้ก็เป็นโดยสารนะครับได้มาคู่กันกับคันนี้นะครับได้มาคู่กัน2คันคันละ 330,000 บาทมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับโดยสารตอนนี้ที่ร้านมี3คันนะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับคันนี้ จะเป็นโรโบคอปนะครับคันนี้ก็หลังคาผมต่อใหม่นะครับต่อมาแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 620,000 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านหลังนะครับมีรถหลายคันนะครับณตอนนี้แต่โดยส่วนมากจะเป็นรถลูกที่ลูกค้าจองไว้นะครับคันนี้ก็ของลูกค้า สระแก้วนะครับยื่นไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยก็เหลือหมวกสเกิร์ตชุดแต่งนะครับ คันนี้ก็น่าจะได้โอนอาทิตย์หน้านะครับคันนี้ก็210นะครับ210ลูกค้าอันนี้ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจากโคราชหรือว่าจากเมืองเลยนะครับเพราะว่ามาซื้อกับพ่อผมนะครับคันนี้ก็ จะเอาไปต่อเป็น2แถวโดยสารนะครับคันนี้ก็จบไปแล้วนะครับคันนี้ก็150นะครับรถไม่น้อยชุดนี้ไม่50,000กว่าโลคันนี้ก็ลูกค้ากาฬสินธุ์นะครับจองไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้กำลังขึ้นกระบะให้ใหม่ลูกค้าเลือกใช้เป็นกระบะเหล็กนะครับหลังๆมาลูกค้าใช้เป็นกระบะเหล็กเยอะนะครับเพราะว่ามันแน่นหนาแข็งแรงทนทานนะครับอันนี้ก็ต่อกระบะเสร็จแล้วนะครับคันนี้ลูกค้าจะไปวิ่งโดยสารก็เลือกเป็นกระบะไม้นะครับก็กำลังขึ้นนะครับรถคันหนึ่งใช้เวลาต่อประมาณ2อาทิตย์นะครับเสร็จลูกค้าไม่ได้รอรถนานนะครับนี่ก็จะ ต่อเป็นกระบะไม้นะครับใหม่ทุกชิ้นนะครับ จากคัสซีขึ้นมาใหม่ทุกชิ้นนะครับ นี่นะครับแล้วก็คันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเป็น NQR 150 แรงม้านะครับสภาพสวยๆเลยนะครับกระบะ ขึ้นใหม่ทั้งลูกนะครับราคา ถ้าไปตามนี้ 450,000 บาทนะครับถ้าเอาคอกก็เพิ่มอีก 20,000 กว่าบาทนะครับกระบะใหม่ ทั้งลูกนะครับอันนี้ก็กำลังเก็บสีอยู่นะครับ ยาว5เมตร50กระบะต่อใหม่ทั้งลูกนะครับ ราคา 450,000 บาทนะครับถ้าเอาข้อก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับยอดจัดไฟแนนซ์ จัดได้ 400,000 นะครับลูกค้าคันนี้ดาวเริ่มต้น 50,000 ถึง 70,000 บาทถ้วนนะครับเป็นกระบะใหม่นะครับไม้ข้างในใหม่หมดนะครับพรุ่งนี้เราก็จะมาทาสีเก็บสีกันอีกรอบหนึ่งนะครับรถยังไม่เสร็จ 100% นะครับ นี่นะครับทำสีออกมาแล้วสวยๆเลยนะครับ เป็น NQR ตาเพชร150จดทะเบียนปี 50 นะครับ ถ้าเอาคันนี้ไม่ต้องรอนานนะครับอาทิตย์หน้ารับรถได้เลยนะครับ อาทิตย์หน้ารับรถได้เลย นี่ก็อาทิตย์หน้าก็จะไปกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเสร็จเลยนะครับอันนี้ นี่นะครับคันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ คันที่ต่อเสร็จนะครับ คันนี้ก็รถพวกนี้จบไปในราคา 600,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ที่ร้านว่างอยู่ก็จะมีรถ2แถวนะครับคันนี้คันนี้แล้วก็คันนี้3คันนะครับแล้วก็มีดัมตอนนี้ที่ร้านก็คือมีว่างอยู่ทั้งหมด5คันนะครับคัน210ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ คันดัม120นะครับที่เหลือก็ติดจองไว้ หมด เรียบร้อยทุกคันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับลูกค้าทุกๆท่านผู้ที่มีพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การอุดหนุนกับทางเต็นท์เรามาโดยตลอดนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0926488897 นะครับ 0934737429 นะครับพิกัดร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับไปมาสะดวกนะครับติดถนน นะครับติดถนนเส้นบรบือนาดูนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วก็รีวิวกันให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านในการติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ